สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับผมและจากวันนี้ไปคุณผู้ชมครับเราจะได้รับชมงานมีดต่างประเทศนะครับในเวลา 8 นาฬิกาของทุกๆวันเลยนะครับซึ่งก็ผมจะทำคลิปวิดีโอไว้ให้ ในแต่ละวันก็จะจัดมีดแต่ละประเภทมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 063-130-5304 นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับส่วน Line แอดจะเป็นครูอ๋อภาษาอังกฤษแต่เดี๋ยวยังไงก็บอกหลายทีแล้วนะแต่ว่าภรรยาผมลืมแก้ให้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมโอเคพร้อมแล้ววันนี้เดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะครับเพราะว่าผมได้เตรียมงานต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับก็วันนี้จัดงานสวยๆแล้วกันช่วงนี้เนี่ยมีคนไถ่ถามมาถึงงานโคลอมเบีย ที่เป็นใบเงินนะครับแล้วตัวชิ้นงานของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็โดดเด่นเนาะ ก็เลยจัดให้ก่อนเลยนะในตัวที่1วันนี้จะเป็น G61 ครับ450 บาทฟรีค่าจัดส่ง สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ก็คือมีดที่พร้อมกับซองผ้าไนล่อนสีดำแบบนี้ซึ่งตัวซองของเขาเนี่ยเอาจริงๆมันก็ทำมาได้ดีในมาตรฐานของมันแล้วนะครับในงานราคา450 บาทเนี่ยนะแต่ว่า ในปัญหาคือด้านในเนี่ยถึงแม้มันจะมีตัวพลาสติกแข็งรองให้ก็ตามแต่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่กันปลายเนี่ยจุดแรกที่มีโอกาสขาดสุดก็คือบริเวณด้านหน้าตรงนี้เพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับไม่ใช่แค่รุ่น G61 อย่างเดียวนะรุ่นอื่นก็เป็นเพราะฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยอย่าลืมใส่ตัวพลาสติกกันปลายไว้ด้วยนะครับเนาะอ่ะไล่มาปั๊บคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่1จุดมัฟเข้าให้ แล้วก็จะมีกระดุม1จุด นะครับดึงออกมามับนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะกันปลายที่เป็นพลาสติกผมบอกเมื่อครู่นะครับอันนี้คือส่วนสำคัญนะครับใส่ไว้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวซองมันถลอกนะครับ เปิดตัวเจ้า G61 ครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นงานมีดโคลอมเบียใบเงินนะครับมัฟเข้าให้ สวยๆเลยครับพามาดูวัสดุใกล้ๆกันก่อนนะใบนะเป็นใบเงินครับ เป็นงานสแตนเลส 440C นะครับตัวสันเนี่ยหนาประมาณ4มิลโดยประมาณนะครับความกว้างของใบมีดเนี่ยจากจุดที่กว้างที่สุดประมาณ4เซนนะครับคุณผู้ชม ริ้วรอยเส้นสายเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนมากว่าเดินได้ดีเนาะ ความยาวรวมทั้งหมดชิ้นงาน12นิ้วครับจะเห็นได้ว่าบริเวณที่เป็นคอมีดเนี่ยมันจะมีความเป็นเขาเรียกว่าลวดลายเส้นสายแล้วก็ทำให้มันดูหรูหราขึ้นด้วยงานแบบเรซิน ที่มีการทำสีให้เหมือนแบบอัญมณีแห่งท้องทะเลนะครับก็จะมีสีฟ้าคลามๆนะครับ บริเวณตรงด้านท้าย เป็นงานไม้แท้นะครับจริงๆลักษณะไม้เนี่ยเป็นการย้อมสีดำ แล้วก็ใช้กรรมวิธีนะครับที่เขาเรียกว่าพวกไมกาต้าก็คือการป้องกันไม่ให้ไม้เนี่ยมันดูดความชื้นนะตอกได้หมด2จุดครับสันท้ายเนี่ยมัน เป็นแบบกันกระแทกแบบเรียบแต่ก็ไม่ได้ลืมว่าจะต้องใส่ลวดลายมาให้ดูกิ๊บเก๋ยูเรกาด้วยนะครับนี่ ก็ดูเท่อยู่นะครับมีร่องสำหรับการรองนิ้วไว้ให้นะครับนี่ สวยงามครับดูหรูหราในราคา450 บาทนะครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเหมาะเหม็งกันเลยทีเดียวนะเรื่องของความคมเนี่ยมันได้ทุกเล่มอยู่ละ งานตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเปิดคมได้สวยนะครับเนี่ย เปิดคมได้สวยแล้วก็ เนี่ยนะครับหวาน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 เลย นะท่านใดสนใจน่าจะเหลือไม่เกิน 2-3 เล่มแล้ว เอามาให้ดูกันเพราะว่าตอนสั่งมาแค่ไม่น่าจะถึงครึ่งโหลนะครับเพราะว่าเคย request ไปแล้วแต่บังเอิญว่าทาง dealer ไม่มีของนะครับก็ได้มาเท่านี้นะ ก็เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะเพราะว่าหลายท่านปัจจุบันนี้ก็ เหมือนจะ ได้กันแบบเต็มแล้วนะครับหลายคนก็สั่งไปแล้วนะครับอยู่เรื่อยๆประมาณนี้ครับตัวที่1ก็ G61 นะครับ ถัดมาเนี่ยมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นตัว G75 อยู่ในยุคหลังๆนะครับแต่ดีไซน์ที่ทำออกมาเนี่ยเรียกได้ว่า ใช้ลายแจ๋วแหววเลยนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับตรงนี้มันจะมี2จุดเนาะปกติบางรุ่นก็จะมีแค่จุดเดียวนะครับ ที่เขาทำมาให้แต่ว่าเจ้า G75 เนี่ยโอ้โห เขาเรียกว่า งามหยดย้อยนะฮะ งามหยดย้อยจริงๆลองดูก่อนเลยครับมับเข้าให้สีเขียวมรกตแบบนี้ลักษณะเหมือนปล้องไผ่นะครับสีสันเนี่ย แล้วก็ดูลายไม้เสียก่อน อันนี้เป็นลายไม้แท้นะครับคุณผู้ชมไม่ได้มีการแบบแต่งเติมขึ้นมาเนาะแต่ว่าไอ้ตัวไม้เนี่ยเป็นการย้อมสีขึ้นมาแต่ว่าตัวลวดลายไม้เนี่ยเป็นลายของไม้มันโดยธรรมชาตินะครับ G75 นี่ จินแลงคอมพานีครับตรงปลายเป็นแบบสไตล์เปอร์เซียนิดนึงนะบริเวณสันเนี่ย สันที่ได้จะประมาณ4มิลนะครับความกว้างของใบมีดประมาณสัก 3.7 เซนเห็นจะได้ นะเหมือนหน้ามีดมันจะกว้างน้อยกว่าเจ้า G61 เมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าเรื่องของดีไซน์ความสวยงามแล้วก็ความพลิ้วไหวเนี่ยไม่เบาเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ด้ามเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบปล้องๆนิดนึง ไม่ได้มีร่องสำหรับการวางนิ้วไว้ให้เพราะฉะนั้นการจับเนี่ยหลายคนกังวลว่ามันจะกระชับหรือเปล่ามันกระชับแน่นอนนะครับเพราะว่าบริเวณตรงท้ายเนี่ยมันมีส่วนโค้งส่วนเว้าให้เวลาวางมือเนี่ยมันก็จะพอดีนะครับแต่จุดหนึ่งที่อันตรายอยู่พอสมควรก็คือบริเวณตรงคอมีดนะครับ รุ่นนี้เนี่ยระบบ safety เนี่ยมันก็มีให้นิดหน่อยบริเวณตรงเนี่ยนะครับผมซึ่งถ้าเป็นในรุ่นอื่นๆเนี่ย ก็ถ้าออกมาเป็นบางคมแบบใหญ่ๆเนาะมันจะช่วยกันแล้วก็ safety ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อยากจะได้มีดที่เอาไปใช้งานหรือบางทีเนี่ยในครัวมีคนแก่ใช้งานร่วมด้วยเนี่ยก็แนะนำว่าผู้สูงอายุไม่ควรใช้มีดเล่มนี้นะครับเพราะว่า ล่าสุดก็คือคุณยายผมเนี่ยเคยลองเอาไปใช้นะเห็นว่าสวยดีอยากไปใช้เวลาเขาใช้ไปใช้มาเนี่ยมือไปจับโดนตรงคมมีดตรงนี้นะครับเลยทำให้มันเกิดอาการแบบบาดมือนิดนึงนะเพราะว่าตัว safety มันน้อยนะครับอันนี้คือผมก็พูดถึงข้อดีข้อด้อยนะครับนะ ส่วนข้อดีของเขาเนี่ยคือมันสวยแน่นอนสวยเฉียบเลยครับและความคมเนี่ยเรียกได้ว่าองศาการเปิดคมของชุดนี้เนี่ยผมยอมรับเลยว่าเปิดได้ดีมากนะครับ นะเป็น450ที่โคตรคุ้มค่าเลยทีเดียวนะแต่ใครคิดว่าเอาอยู่อาจารย์ประสบการณ์มีไอ้ G75 เนี่ยมันไม่ขนามือหรอกนะมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวอยากรู้ก็450 บาทครับนะเป็นเจ้าของได้ทันที มีจำนวนการได้มาเนี่ยน้อยนะฮะน้อยกว่าในรุ่นอื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมพยายามจะปรับปรุงฉากแล้วก็ background ให้มันเหมาะสมกับการ ที่คุณผู้ชมรับชมงานมีดหน่อยนะครับนะเดี๋ยวจะปรับพัฒนาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ระบบต่างๆก็กำลังเร่งพัฒนาให้มันเข้าที่ หน้าร้านก็พยายามจะปรับปรุงให้มันดูดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมนะ สองรายการผ่านไป รายการที่3เนี่ยเขาเรียกว่านี่มัน แบบคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดหรือเปล่า <laughs> มันดูแบบโอ้โห หรูหรา ดูผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินเลยนะครับเนี่ย มันบ่งบอกถึงบารมีถึงอำนาจนะครับการใช้มีดเนี่ย คนเล่นมีดเวลาพกพาไปนะหยิบออกมาโอ้โหทำไมมีดมันสวยขนาดนี้ สันท้ายกันกระแทกแบบเรียบนะครับลองดูแล้วกันว่าผิวไม้เนี่ย มันเป็นไม้สีน้ำตาลออกแดงๆนะครับมีความแบบ ตะโกนนิดนึงว่าเนี่ยนะมีบารมีนะครับดูแข็งแกร่งนะครับ แล้วมันก็ดูหรูหราไปในตัวด้วยนะครับตรงปลายเนี่ยมองในกล้องเหมือนมันจะปลายเชิดๆนิดนึงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับตรงสันมันจะแบบเรียบๆเลยนะมันจะไม่ใช่ทรงแบบเปอร์เซียแบบจ๋าๆนะครับ บางรุ่นปลายโค้งแบบเปอร์เซียจ๋าๆเนี่ยมันจะดูชัดเจนกว่านี้ ลายเส้นบนใบมีดนะครับองศาการเปิดคมแล้วก็ความสวยงามการมีลายเส้นบนริ้วมีดนะครับที่ตัดแบบเข้มแข็งมากนะครับดูชัดเจนมาก นะฮะค่อนข้างละเอียดละอออยู่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับด้ามจับค่อนข้างหนักนะครับผมจะค่อนข้างชอบ G57 เป็นพิเศษเพราะนี่คืองานโคลัมเบียรุ่นที่ผมเคยมีเป็นเล่มแรกในชีวิตนะครับกระบังมือทองสีทองเนี่ยนะครับ มันคือเล่มแรกในชีวิตผมเลยนะ ในรุ่นนี้ G57 เนี่ยแต่ปัจจุบันเล่มแรกนั้นก็มีลูกค้าเอาไปแล้วนะครับ ต้องนานแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะ ก็ท่านใดที่สนใจเจ้า G57 นะครับ400 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับ มีบริการชำระค่าบริการหรือว่าจ่ายเงินที่ปลายทางด้วยนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันผมขนส่งกับไปรษณีย์ไทยนะครับเพราะว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ยก็ เราทำตามกระบวนการนะครับเนาะเขาอนุญาตให้ส่งงานประเภทเครื่องใช้อุปกรณ์นะของมีคมในครัวอะไรเงี้ยได้นะครับนะ อันนี้ก็ใช้อุปกรณ์ในการแคมปิ้งได้ G57 ครับกระบังมือสีทองแบบสวยๆเลยนะ ใครชอบหรูๆหราๆแบบนี้ก็ต้องจัดเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้มีเยอะนะชุดนี้เนี่ยผมสั่งมาเอาแค่พอหอมปากหอมคอจริงๆนะครับเพราะเอาเงินมานอนที่ร้านมันก็จะยังไงอยู่นะครับ400 บาทเท่านั้นเมื่อครู่ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ถัดมาอีกตัวตัวนี้ก็400 บาทฟรีค่าจัดส่งเหมือนกันครับเป็น G59 G59 เนี่ยมันเป็นโมเดลที่มีความแบบ ฮาวายฮาวายนิดนึงนะครับลวดลายมันเหมือนกับพวกเปลือกหอยหรือว่าอะไรอยู่ข้างทะเลนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมมองแล้วรู้สึกแบบนั้นนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยสไตล์มีความเป็นเปอร์เซียที่มากกว่าเจ้า G57 อยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตรงปลายมีความเชิดๆนิดนึงนะครับบริเวณคอเนี่ยมันจะเป็นสีเงินฉลุลวดลายเป็นดอกไม้กับลายคลื่นทะเลและสายลมนะครับ แบบนี้เลย นี่ ไม้สีน้ำตาลเข้มเหมือนกันนะครับ feeling ดีเอาไปวางตั้งโชว์คู่กันอะระหว่างเจ้า G57 กับ G59 เนี่ยมันสวยงามเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับส่วนนักสะสมที่ชอบเก็บพวกนี้เนี่ย ผมว่าเก็บแล้วมันอยู่ได้นานๆนะพวกด้ามที่มันเป็นพวกงานเรซินหรือว่างานพลาสติกเนี่ยไปนานๆแล้วมันจะยุ่ยแต่อย่างเงี้ยเต็มที่เลยสีไม้มันจะมีความ fade ลงก็คือแบบมันจะจืดๆลงถ้าผ่านไปหลายสิบปีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเก็บดีๆไม่ได้โดนแดดเนี่ยโอ้โหยาวๆไปเลยฮะ ยาวๆไปเลยทีเดียว นะเจ้า G59 ความยาวเท่ากันนะครับก็คือ12นิ้ว นะความกว้างของใบมีดเนี่ยก็ประมาณสัก4เซนนะครับนะโดยประมาณนะสันหนา4มิลครับนะ ก็ ครบเครื่องนะตรงปกไม่จกตานะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะ นี่ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าผมเน้นบริการเป็นหลักนะครับคุณผู้ชม400 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับอ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเล่มเป็นตระกูล G เหมือนกันครับเป็น G30 นะครับอันนี้เนี่ยมันจะมีความเป็น ยุคสมัยแบบคลาสสิกเก่าๆนิดนึงนะฮะ ก็จะมีความเป็นวินเทจสไตล์นิดหน่อยอ่ะมับเขาให้แต่มันสวยใช้ได้เลยนะ มันเป็นเพียงไม่กี่รุ่นในตระกูล G ที่มีการเล่นลวดลายบริเวณด้ามไม้โดยการใส่ เขาเรียกว่าตัววัสดุใสๆสะท้อนแสงเข้าไปนะไม่ใช่ใสๆเขาเรียกว่าสะท้อนแสง สีเงินๆนะครับเวลามันโดนไฟเนี่ยมันก็จะมีความแบบอลาม มีความเล่นไฟนะตรงท้ายเป็นการกระแทกแบบมีลวดลายให้ด้วยนะครับดูลองดูใกล้ๆแล้วกันนะมับเขาให้เป็นไงฮะ มีระบบ safety ที่ดีนะรุ่นนี้ถึงจะดูโบราณนะครับแต่ safety ของเขาก็มีให้นะครับ ความกว้างของใบมีดเนี่ยจะแคบกว่าในรุ่นอื่นๆนะครับตัวนี้ประมาณสัก 3.5 เซนสันหนา4มิลนะเท่ากันความยาวเท่ากันคือ12นิ้วนะครับ เนี่ยตรงบริเวณคอก็มีเส้นสายให้นิดหน่อยตัดออกเป็นสีออกทองๆให้ดูมีมิตินะครับบริเวณตรงปลายนั้นลักษณะเป็น drop point นะครับก็สวยดี ทรง drop point เนี่ยจะเห็นในงานพวกประเภทมีดโบวี่เยอะ นะเพราะว่ามันเป็นสไตล์แบบ fighter ต่อสู้นะครับส่วนเปอร์เซียเนี่ยบางทีมีไว้ประดับเนี่ยสวย เนี่ยนะครับ โอ้โหแจ๋วแหววเลยนะ G30 นี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะฮะ สวยใช้ได้เลยทีเดียว ประมาณนี้ 5 เล่ม 5 รูปแบบที่หลายคนน่าจะชื่นชอบนะครับท่านใดที่ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเล่มไหนมันถูกใจว่าอยากจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ก็ลองคอมเมนต์ให้หน่อยแล้วกันว่าใน 5 เล่มที่ขึ้นให้เมื่อสักครู่นี้ตระกูล G ของโคลอมเบียเนี่ยครับรุ่นไหนสวยถูกใจกว่ากัน ผมจะดูซิว่าพี่ๆชอบประมาณไหนแล้วเดี๋ยวผมจะหามาให้ดูอีกในหลากหลายสไตล์ในที่พี่ๆชอบ นะครับคอมเมนต์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับนะเพื่อจะได้เก็บข้อมูลนะพี่ชอบแนวนี้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับส่วนท่านใดบอกอาจารย์มันไม่ใช่แค่ชอบแต่อยากได้อะมันราคาพอปันนี้ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะก็นู่นเลยครับผม 063-130-5304 ครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ